โอเคครับผมคนดูทุกคนก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเล่น Roblox นะใน map BLOXFRUIT นะครับก็จะมาแจกเซตล่าค่าหัวแบบโคตรโกงนะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับหมัดสายฟ้าผลพระกีตาร์แล้วก็ดาบคู่เด้งนะครับ skill ตื่นเนี่ยจะใช้ทุก skill ยกเว้น skill C นะเราจะไม่เอาตื่นนะครับ มาหาเลยเหมือนผมมันจะเดือดๆอยู่แล้วเข้าซื้อมาพอดีเลย มาผมเดี๋ยวปิดชัดนะครับพยายามดูจอเต็มนะผมว่าไอ้นี่น่าจะพวกนั้นน่าจะค่าหัวเกินห้าล้านนะครับ มาดิ ใส่ก่อนเลย โอ้หมัดใหม่นะครับหมัดใหม่ดูดเลือด แตกไปหนึ่งครับ มาดิ อุ้ย มันช้าเหมือนกัน มาโลมา คือพระมันโกงจริงนะคนดูแบบ ผมเล่นพระนี้ผมยังไม่เคยแพ้ใครเลย แพ้แต่พี่ชายผมเนี่ย ไม่รู้ทำไมแพ้พี่ชายผมนะครับไม่รู้ว่าแบบผมเป็นเป็นเพราะเป็นน้องเขาเลยกากกว่าพี่นะเอาจริงๆนะเว้ย แต่ว่าแบบผมก็มีเรื่องที่เก่งกว่าพี่เยอะอยู่นะครับก็ไม่ได้กากทุกเรื่องก็ไม่ได้แพ้ทุกเรื่อง อย่างเช่นเรื่องหน้าตรงหน้าตาอย่างเงี้ยก็จะชนะนะครับ มาแต่ว่าพระเนี่ยดูดิเล่นง่ายมากนะครับแล้วยิ่งเผาตื่นนี่ก็โคตรโกงโคตรอันตรายเลย โอเคผม ก็เดี๋ยวคนดูก็หาว่าตบไก่อีกนะเวลาผมแบบเหมือนใน TikTok อะผม stream แบบ ฆ่าได้คนดูมาเม้นว่าตบไก่เซ้ยผม stream อะผมไม่ได้ตบไก่นะแค่ผมเล่นเก่งนะ เขาเลยดูไก่ เห็นไหมครับอีกแล้วมันง่าย easy มากเลยนะ ดูดิพระก็เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็พระทั้งคู่นะตอนแรกผมก็ไม่ได้เผาตื่นนะครับอย่าอย่าร้องนะว่าแบบเผาตื่นนะครับ ตอนแรกตอนที่เจอกันผมก็ไม่ได้ตื่นนะก็ยังไหวอยู่นะครับเนี่ยแล้วผมโดนสองหนึ่งผมเคยกลัวที่ไหนแล้วนะ ถ้าเกิดเผาตื่นนะโดนลุมอ่ะมันไหวนะเว้ยคนดูจริงๆมั้ง มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะแต่ถ้าเกิดเราเผาตื่นแล้วเขาไม่ตื่นอ่ะเราไหวนะตอนโดนลุมอ่ะ พระเขาเล่นหมัดไม่เป็นด้วยนะเอาจริงๆอ่ะ มันต้อง combo กับหมัด ผมนะหมัดสายฟ้าเท่านั้นนะหมัดผมอะไรวะเอาจริงนะหมัดอื่นไม่ได้เลยนะกากมากเลยนะครับ โอเคผมน่าจะตายละ โอเค ปรับ โอ้เด็กโหดจ้า โอ้โหโอเคผมเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีรางวัลแล้วตกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกัน ผมไม่ได้ตบไก่นะผมแค่เล่นเก่งเลยทำให้คนอื่นดูไก่นะครับอย่าร้องนะอย่าร้องนะ คือคนดูดูผมว่าผมทำคลิปว่าผมต้องการให้คนดูชื่นชมนะเอาจริงๆครับไม่ต้องการให้คนดูมาด่าผมนะแบบเหมือนตอน stream TikTok อะผมมา stream ใช่ไหม คนดูแบบร้องว่าผมตบไก่เฉยเลยเว้ยผมเล่นอ่ะผมก็อยากให้คนดูชมนะไม่ใช่ให้แบบว่ามา มาด่ากันว่าตบไก่มาบูลลี่กันนะครับเออ เนี่ยเหมือนในคลิปนะก็ไม่น่ามีคนดู เออก็นั่นแหละก็จะมาโชว์ให้ดูเฉยนะก็มันเป็นเซตที่แบบว่าล่าค่าหัวโอ้โหตัวนี้ไม่ตึงอ่ะสองล้านซึ่งเมื่อกี้ยังมีห้าห้าล้านเจ็ดล้านแปดล้านอยู่เลยแต่เมื่อกี้มันมีแปดล้านจริงนะ แต่ห้าล้านไม่มีหรอกผมพูดเล่น แต่ผมไม่รู้ไงว่าคนไหนมันแปดล้านนะ น่าจะไอ้สักสักคนหนึ่งแหละ มา ไปก่อนได้ปูดนะครับ ไม่ใช่ได้ปูดสิได้เปรียบ ไม่ฟันไม่เข้าหนออ๋อมันมีเคนนะครับ สับ เล่นพระอย่า skill เอ้ยอย่าสแปมอย่าอย่าคลิกคลิกคลิกอย่างเดียว skill ได้มันผมอะ พยายาม skill ไล่ตามนะครับตรงนี้มัน drop อะไรวะเนี่ย ขอเปิดก่อนเลย เอ้าโอ้โหไม่ได้ พี วี พี หรือเปล่า เอาแล้วมันไม่ได้เปิด พี วี พี แล้วมาฟันผมเพื่อ มันมาต่อยผมทำไม เอาเอาไหวไหมเนี่ย อ๋อมันกำลังเปิดนะครับ ไม่ดิเวลมันน้อยกว่าผมมานี้ผมไม่ค่อยภูมิใจนะแต่เดี๋ยวตบให้ดู เวลน้อยกว่าเราก็โกงกว่าอยู่แล้วเอ้ยเวลเราเยอะกว่านะเราก็โกงเขาอยู่แล้ว แล้วก็จะตบให้ดูนะว่าผมเป็นอันดับหนึ่งของพานะ คือในมังการแบบบัตพานผมว่าผมตึงสุดแล้วไม่มีใครเอาผมลง ไม่เคยแบบไม่มีใครเอาผมลงนะผมบอกเลย มาดิจ้าขนาดมัดใหม่นะแต่เอ้ยทำไมมันเวลน้อยได้มันใหม่เดี๋ยววะมันขยันทำมัดใหม่นะ แต่ไม่ขยันทำเวลนะ คือมัดใหม่เนี่ยแม่งต้องใช้แบบหลายคนนะเออมันก็ยากมากนะที่จะได้มา ใครที่รู้นะก็รู้วิธีอ่ะมันจะ มันยากอยู่แล้วนะผมก็เคยทำคลิปสอนไปแหละ ว่าได้มายังไงนะ ผมมีนะมันใหม่ผมแค่ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวคนดูแบบไม่รู้ไงผมก็อยากจะแอคให้ดูเฉยๆว่ามีแล้วนะ ก็ตบไปอีกนะแม่งก็ยังไม่เจอตึงๆเลยนะไม่ตึงเหมือนเซิร์ฟแรกเลยเซิร์ฟแรกก็ยังพอ ตึงกว่าวะ ไม่รู้อะ ไม่เอ้ย โอ้มันวิ่งไวมากนะเอาก่อนเลยละกัน สองจุดเก้าอ่ะเกือบ สามเอ็ม อ่ะเออก็เอาหน่อยละกันนะ โอ้โมจิว่ะ จะบอกนะมันไม่ได้เปิด พี พี โอ้ย แล้วมึงก็ไม่เปิด พี พี กันนะเว้ยไหวกันเปล่าวะเนี่ย โอ้ my god จะตบยันโมจิให้ดูโมจิจะกล้าหรือเปล่าพิมพ์ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เอ้ยเหมือนจะมีโมจิอีกตัวนะจ๊ะ เปิดสโตโอเคตัวนี้เปิด พี พี นะตบไปดู ถ้าไม่โดนลุมผมไหวนะ ผมโคตรเกลียดเลยตอนโดนลุมเนี่ยอันจริงๆขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะ เนี่ย easy อ้าว แม่งจะลุมผมเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันไม่ได้แดกผมหรอกผมฆ่าเพื่อนมันไปละ แต่ถ้าเกิดเผ่าผมตื่นแล้วแบบเผ่าเขาไม่ตื่นอ่ะแล้วเกิดโดนลุมแบบในคนที่ลุมนะไม่มีใครเผ่าตื่นผมไหวนะครับ เออเนี่ยอันนี้มันไหวนะ เพราะเผ่าตื่นมันจะโกงมากๆเลย ยิ่งเป็นพาร์ทเนี่ยโคตรโกงนะครับ ไปไหนแล้ว โอเคผมตื่นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่าตื่นมันโกงขนาดไหนนะจ๊ะคือค่า stack ทุกอย่างมันจะแรงขึ้นนะครับ แต่มันจะเป็นพวกกันไว้พวกเนี้ย ดูดิปะทุกอย่างโคตรแรงนะครับพวก stack ทุกอย่างอ่ะมาจะอัพเต็มให้เราอัตโนมัติเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินม่วงตอนเผาตื่นนะเฉพาะตอนเผาตื่น เดี๋ยวเปิด stack ให้ดูเห็นปะเต็มหมด แบบเวอร์จัด ไปไหนเอาหนีเข้าคาเฟ่เฉย แบบนี้ก็ไม่ตึงนะพวกสองล้านอยู่แล้ว ขออนุญาตคืนล่างก่อนเลยเปิดโซ เซฟไว้แล้วมันต้องหนี ต้องหนีเข้ามาในนี้นะครับ โอ้ถ้าเกิดโมจิลุมผมสองตัวผมไม่รู้จะไหวไหมนะ น่าจะไม่ได้เดินอะแค่ตัวเดียวก็เกือบไม่ได้เดินละโอ้มันหนีไวมาก โดน โอเค อะไรนักหนาเนี่ยใหม่เนี่ย เฮ้ยมันตื่นละ มันโดนลุมอีกแล้วว่า ทะลุมาเลยเอาไปไหนแล้ว เอาอ๋อมันไม่ได้พวกกันนี่ว่ามันพยายามจะเอาผมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มันพวกกันนะ ผมจะหลับแล้วผมต้องรีบตีหน่อยละเอาเก็บเกรดนะต้องรีบตีเพื่อเอา stack ด้านล่างซ้ายอ่ะไม่งั้นผมหลับแน่ ถ้าเผาหลับอ่ะแล้วแม่งเผาตื่นผมไม่ไหวนะเว้ย โอเค มันหลับก่อนผมแล้วแหละ ก็เนี่ยคือมันตึงมากนะผลพานะครับสูตรเนี้ยก็ลองไปเล่นกันถ้าเกิดใครอยากได้ค่าหัวเยอะๆแล้วแบบเล่นง่ายๆนะในมือถือก็ทำได้ แต่มือถือต้องเล่นสามนิ้วอะแต่การกดโซด้วยตัว R เนี่ยแบบเนี้ยแบบใช้ตัว R นั่นแหละ จะไม่ไม่น่าได้ผมเล่นในมือถือกด ไม่ได้ว่ะแต่ว่าล่าในมือถือมันก็ล่าได้นะแบบเนี้ยสูตรเนี้ยเลยแต่ว่าแค่มันจะข้อเสียคืออาจจะไม่เก่งเท่าคอมนะครับ คือการกดโซอ่ะโซสเต็ป R ไอตัว R เนี่ยคือถ้าเป็นในคอมมันจะเป็นคีย์ลัดของตัว R เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกตัวป่ะเนี่ยแบบเนี้ยคือในโทรศัพท์แบบแม่งทำโคตรยากอะตอน พี พี อ่ะ โอเคมา เฮ้ยผมหลับแล้วอะ ตัวละ เฮ้ยผมฟันมันไม่เข้าวะ ปัดตัวเถอะวะ เขาหลับแล้วอะเล่นลำบากแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ได้เปิด พี พี เว้ย ผมเล่นผิดตัวนะ ผมเบื่อเบื่อจริงเลยพวกที่แบบไม่ได้เปิด พี พี แล้วแบบแม่งมายุ่งจุนจ้านนะครับ มันอยากมีบทอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ตัวไหนน่ะไม่รู้อีกละ โอเคตัวนี้ผมมาถูกทางแล้วนะครับ คือการเล่นพระอย่าคลิกอย่างเดียวนะเดี๋ยวจะไม่ได้ค่าหัวนะ เราต้อง skill ด้วยแล้วก็ skill ไว้ไล่ตามแหละ แล้วก็พยายาม skill ให้มันโดนๆด้วยนะจะได้ค่าหัวด้วย แต่ครับผมสามโคตรง่ายนะครับก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ หมายถึงคนในเซิร์ฟแบบไม่ตึงนะเพราะว่ามัน ค่าหัวมันน้อยอะครับอืม โอเคเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกัน ก็ให้ดูนะว่ามันชนะจริงนะผมพยายามย้ายเซิร์ฟหาแบบคนค่าหัวเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเบื่อละเริ่มเบื่อพาละ เปลืองเงินม่วงไหมนะผมแบบ restack เล่นนั่นนะ โอเคมา ต้องรีบนะเดี๋ยวจะตายก่อนนะครับ เอาเป็นพลังผลบ้าง อ่าแล้วก็เสือนะ ขอเล่นเสือบ้างแล้วกันนะครับท้ายคลิปนี้ เอ้าลืมบอก combo เออว่ะ ผมลืมบอก combo พระเปล่าวะตอนเปิดอะพระมันมี combo ตอนเปิดไฟอยู่นะอ่าเดี๋ยวดู combo ของมันนะครับก็จะตามนี้เลยแปลงร่างนะครับอันดับแรกใช่ไหมเราแปลงร่างอยู่ปุ๊บแล้วแบบเราสมมุติว่าเราเห็นคนนะอ่าเอาไว้หน้าเป็นคนละกัน ถือหมัดนะครับหมัด skill สี่ปั๊บ กีตาร์โซแบบแค่นี้เราก็ฟันได้เลยแปมกระโดดฟันให้มันถึงๆหน่อย แค่นี้แล้วก็ปั๊บ แต่ถ้าเกิดช่วงที่เราเผาตื่นนะครับหรือว่าเผาตื่นก็ ค่า stack ทุกอย่างมันจะ up ตันนะครับก็ มันผมจะบอกไปอย่างว่าทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอค่ายบอลนี่ก่อนแล้วกัน เอ้าว่าอยู่ทำไมฟันไม่เข้านะ เราเล่นพลังผล โอเคมาก็ถ้าแบบตอนเราเผาตื่นนะแล้วก็ C กีตาร์แล้วก็ V ของผลนะครับแค่นี้ ก็เกือบตายแล้วลองมาใช้ดูแล้วก็ไปไล่ฟันต่อที่เหลือ แต่ก่อนท้ายเนี้ยขอเล่นเสือแล้วกันนะครับก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะจบเล่าอ่ะอัดอัดนานอยู่นะครับ ก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะแบบคิดถึงผมไงอาจจะแบบอำลากัน โอ้ยมีทีเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะตบทีเล็ก เอา มา เดี๋ยวผมจะเอาเสือตบทีเล็กให้ดูนะครับ จริงๆอ่ะถ้าผมเล่นเสือนะแล้วผมแบบเจอไดโนเสาร์หรือว่าทีเล็กนะมันก็แค่เป็นกระปอมยักษ์นะเปรียบเสมือนกับกระปอมยักษ์นะครับเสียซ้ำได้แต่หนีไหมครับ ไม่รู้ค่าหัวเขาเท่าไหร่นะโอ้ไม่ตึงครับแต่อย่าไปโฟกัสที่เรื่องของค่าหัวเลยนะครับพยายามโฟกัสที่คนเล่นมากกว่าแต่ส่วนใหญ่อะ buff buff มันมีส่วนนะถ้าเกิดแบบว่าเราค่าหัวเยอะแล้วตบคนค่าหัวน้อยเนี่ย เราก็จะชนะใสๆเลยเพราะว่าเราคือเราไม่ชนะหรอกแต่ว่าเราได้เปรียบเขานะเพราะว่า buff มันต่างกันเกินไปนะครับ แต่ผมอยากให้คนดูโฟกัสที่ผมเล่นเพราะผมเล่นตึงขนาดไหนนะครับอย่าไปผมจะไม่เปิดเผาแล้วกัน เพราะว่าเขายังไม่เปิดเลยทุกคนผมจะตายแล้ว อุ้ยผมจะโดนกระปอมยักษ์กัดว่ะ เดี๋ยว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  ผม skill มันไม่ค่อยโดนเลยอ่ะผมจะตายแล้ว ไม่ใช่มันนะผมจะตาย นี่ผม skill มันไม่ค่อยโดนเลยว่าโดนแค่ skill Z ว่ะคนดู ผมซวยแล้วนะเนี่ย แนวหน้าวัยรุ่นจะเดินไดโนเสาร์กัดได้หรือ ผม skill ไม่ค่อยโดนมันเลยว่ะโดนแต่ skill Z โอ้โหเนี่ยเวลาผมต้องตื่นอ่ะชัวร์นะขอชัวร์ จะโดนกระปอมยักษ์กัดแต่ถ้าเกิดไม่ตื่นอ่ะผมว่าผมตายแน่ เฮ้ยไม่โดนได้ไง มาขอไล่บี้นะโอเคเกือบโดนกระปอมยักษ์ตบอ่ะคนดู ว่ามันเวอร์มากนะถ้าเกิดผม skill โดนอ่ะคือมันไหวนะเว้ย แต่ว่า skill ไม่โดน เลยไม่ไหวนะจะต้องเปิดเผ่า มา เห็นปะคือ skill F อะสำคัญมากนะมันแรงนะครับการเล่นเสือนะ พยายามใช้ skill F ให้โดนนะครับ มันแรงนะ skill F อะมันแรงนะแรงจัดเลย ไปเอ้ยไม่ถึง เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นเสือล่าค่าหัวบ้างดีกว่าเอาแบบเต็มเต็มกราฟเลยนะ อันนี้จะถ่ายคลิปพอแบบ ให้ดูนิดๆหน่อยๆ ไปเรียบร้อยครับผม พอผมตื่นนะครับแล้วก็ค่าหัวก็เยอะกว่าเขา เลยชนะง่ายหน่อยแต่แม้แค่ผมเกือบตายนะครับ แต่คือบัฟอะมันไม่ได้ ช่วยอะไรเยอะแยะหรอก เอาจริงๆเลย แต่ว่า มันก็ช่วยแต่ว่าช่วยไม่เยอะนะครับอย่าไป อย่าไปโฟกัสเรื่องค่าหัวนะแต่ว่ามันตึงนะเห็นไหมเนี่ยผมก็ไม่ได้ตบไก่นะคนดูก็มักจะบอกว่าผมตบไก่ ตอนผม stream ใน TikTok อะเวลาผมฆ่าได้ครับ คนดูก็จะบอกว่าพี่ตบแต่ไก่อะคือผมอยากให้คนดูมาโฟกัสตอนที่เขาเล่นเว้ยผมไม่ได้ตบไก่เว้ยคือผมมาเล่นเก่งครับเขาเลยดูไก่นะ ว่าเนี่ยไอ้นี่มันก็ตึงครับ โอ้โหขี้เกียจตามแล้วอ่ะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวจะไปละไหนๆก็เป็นเสือท้ายคลิปละ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณคนดูมากนะครับ ก็เอางี้ก่อนผมขอแจกรางวัลสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผม จนถึงตอนนี้นะใครที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้นะผมขออนุญาตแจกเงินรางวัลนะให้ทักมาเลยแล้วก็ทักมาใน Facebook ด้านล่างคลิปนะผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ตรง description นะครับก็ทักมาบอกว่าพี่ครับผมดูคลิปพี่จนถึงตอนนี้พี่บอกพี่ได้เงินรางวัลผมมาแจกเงินนะครับห้าสิบบาทละกัน ก็ มีหรือเปล่าไม่รู้นะผมอยากได้สักที เหมือนเขาไม่ได้เปิด พี วี พี อ่ะ โอเคเขาไม่ได้เปิดนะครับ